ตำบักกัวตำบักฮุ่งพี่น้อง ใส่พริก ใส่กระเทียมลงไป ทั้งจามทั้งไอ นัวนัวแหละ นัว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  ตำบักกัวตำบักฮุ่งพี่น้อง ใส่พริก ใส่กระเทียมลงไป ทั้งจามทั้งไอ นัวนัวแหละ นัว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  ตำบักกัวตำบักฮุ่งพี่น้อง ใส่พริก ใส่กระเทียมลงไป แมงสดิ้ง <coughs> ตัวเล็ก <coughs> ผัดหน่อไม้ดองพี่น้อง ผัดหน่อไม้ดอง สูตรของความอร่อย พริกแห้งของเรา พร้อมโขลก
ไม่มีปลาร้า
นี่ก็เป็นแมงเพื่อนๆ พริกแห้งของเรา พร้อมโขลก
ไม่มีปลาร้า
นี่ก็เป็นแมงเพื่อนๆ ใส่อันนี้น้ำพี่น้องใส่บักกอกดอง บักกอกดองเฮ็ดแล้วก็ใส่ ฉุนพริกแกงยาฉุนพริกแกง ตัวก็ต้นบ้านเรา ฟังแต่เสียงพวกแมงสดิ้ง <coughs> ตัวเล็ก <coughs> ผัดหน่อไม้ดองพี่น้อง ผัดหน่อไม้ดอง ใส่อันนี้น้ำพี่น้องใส่บักกอกดอง บักกอกดองเฮ็ดแล้วก็ใส่พี่น้อง <laughs> ใส่ช่องฟิตเอาไว้ ตำส้มใส่ปลาร้ามัน ปลาร้าก็เป็นปลาร้าที่เขาปรุงสุกแล้ว มาแซ่บๆน้ำกัน ตำส้มใส่ปลาร้า ปลาร้าก็เป็นปลาร้าที่เฮาปรุงสุกแล้ว แมงสะดิ้ง <coughs> ตัวเล็ก <coughs> ผัดหน่อไม้ดองพี่น้อง ผัดหน่อไม้ดอง พี่น้อง <laughs> สูตรของความอร่อย ฉุนพริกแกง อย่าฉุนพริกแกง ใส่อันนี้นำพี่น้อง ใส่บักกอกดอง บักกอกดองเฮ็ด แล้วก็ใส่พริกแห้งของเรา พร้อมโขลก
ไม่มีปลาร้า
นี่ก็เป็นแมงเพื่อนๆ ใส่ช่องฟรีซเอาไว้ ตำส้มใส่ปลาร้า ปลาร้าก็เป็นปลาร้าที่เฮาปรุงสุกแล้ว สูตรของความอร่อย ทั้งจามทั้งไอ นัวๆ แหละ นัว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  วันนี้ก็สิมาตำส้มมะละกอ มีมะละกอเป็นของตัวเองจ้ะ สูตรของความอร่อย มะละกอก็ต้นบ้านเรา ฟังแต่เสียงครก ใส่อันนี้นำพี่น้อง ใส่บักกอกดอง บักกอกดองเฮ็ด แล้วก็ใส่ ซิมเบิ่งดู ซิมเบิ่งดู ข้อยก็ย้านเผ็ด แซ่บ อีพ่อละมักพริกหลาย
ตำธรรมดานั่นแหละ
รอส้มตำ ตำส้มพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกัน ทั้งจามทั้งไอ นัวๆแหละ นัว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  ตำส้มใส่ปลาร้ามัน ปลาร้าก็เป็นปลาร้าที่เฮา ปรุงสุกแล้ว พริกแห้งของเรา พร้อมโขลก
ไม่มีปลาร้า
นี่ก็เป็น
ต้องใส่ปลาร้า
เป็นแมงเพื่อนๆ มาแซ่บๆ นำกัน ตัวก็ต้นบ้านเรา ฟังแต่เสียงครก พริกแห้งของเรา พร้อมโขลก
ไม่มีปลาร้า
นี่ก็เป็น
ต้องใส่ปลาร้า
เป็นแมงเพื่อนๆ ตำส้มใส่ปลาร้ามัน ปลาร้าก็เป็นปลาร้าที่เฮา ปรุงสุกแล้ว ตำส้มใส่ปลาร้ามัน ปลาร้าก็เป็นปลาร้าที่เฮา ปรุงสุกแล้ว ตัวก็ต้นบ้านเรา ฟังแต่เสียงครก ตำบักกอ ตำบักหุ่งพี่น้อง ใส่พริก ใส่กระเทียมลงไป มื้อนี้ก็สิมาตำส้มมะละกอ มีมะละกอเป็นของตัวเองจ้ะ ทั้งจามทั้งไอ นัวๆ แหละ นัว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  ตำส้มใส่ปลาร้ามัน ปลาร้าก็เป็นปลาร้าที่เฮา ปรุงสุกแล้ว มาแซ่บๆ นำกัน ใส่อันนี้นำพี่น้อง ใส่บักกอกดอง บักกอกดองเฮ็ดแล้วก็ใส่ ซิมเบิ่งดู ซิมเบิ่งดู ข้อยก็ย้านเผ็ด แซ่บ อีพ่อละมักพริกหลาย ฉุนพริกแกง อย่าฉุนพริกแกง ใส่ช่องฟรีซเอาไว้ ใส่อันนี้นำพี่น้องใส่บักกอกดอง บักกอกดองเฮ็ดแล้วก็ใส่ วันนี้ก็สิมาตำส้มมะละกอ มีมะละกอเป็นของตัวเอง จ้ะ พี่น้อง <laughs> ใส่อันนี้นำพี่น้องใส่บักกอกดอง บักกอกดองเฮ็ดแล้วก็ใส่ ตำบักกอตำบักฮุ่งพี่น้อง ใส่พริก ใส่กระเทียมลงไป มาแซ่บๆนำกัน วันนี้ก็สิมาตำส้มมะละกอ มีมะละกอเป็นของตัวเอง จ้ะ มาแซ่บๆนำกัน แมงสดิ้ง <coughs> ตัวเล็ก <coughs> ผัดหน่อไม้ดองพี่น้อง